ว่าไงจ๊ะปลาย แอบไปกินขนมมาก่อนทำงานแบบนี้ไม่ดีนะ ดูสิแก้มยุ้ยเชียว ลดบ้างนะหุ่นนะฮะ เดี๋ยวแนะนำให้ดีมะ
ปลายหญิงสาวต่างจังหวัดที่เข้ามาเรียนมหาวิทยาลัยในกรุงเทพแต่ด้วยความที่เธอไม่ใช่คนรักสวยรักงาม และปล่อยเนื้อปล่อยตัวให้โทรมบ้างเป็นบางครั้งทำให้ปลายมักถูกมองด้วยสายตาดูถูกจากเพื่อนร่วมคณะอยู่ตลอด ถึงจะไม่ได้ดูถูกผ่านคำแซะก็ผ่านสายตาที่มองมาอยู่ดี
อย่าไปสนใจพวกปากหอยปากปูเลยปลาย ทุกคนมีความสวยเป็นของตัวเอง พวกนั้นก็ไม่ได้ดีไปกว่าสักเท่าไหร่หรอก
จะเว้นก็แต่เคสเพื่อนสาวคนสวยคนสนิทของปลายที่ถึงจะเรียนแพทย์อยู่คนละคณะกับปลายแต่ดูเหมือนว่าเวลาที่ปลายกำลังถูกแกล้งให้อายเคสก็มักจะมาช่วยทำให้ปลายดีขึ้นได้อยู่ตลอดเวลา ความจริงแล้วทั้งเคสกับปลายไม่ได้เพิ่งมาสนิทกันตอนเรียนมหาวิทยาลัยแต่รู้จักกันเพราะปลายเข้ามาเรียนกวดวิชาติวสอบที่เดียวกันกับเคสช่วงปิดเทอมนั่นทำให้ปลายรู้อีกด้วยว่าที่บ้านของเคสเปิดธุรกิจศัลยกรรมความงามโดยมีแม่ของเคสเป็นศัลยแพทย์มือหนึ่งโดยปกติแล้วขนาดคนมีชื่อเสียงที่จะเข้ามาทำนั้นยังต้องจองคิวก่อน
เท่าที่ดูโครงหน้าหนูเป็นคนสวยหวานอยู่แล้ว ปรับตรงจมูกแล้วก็ยกกระชับหน้านิดเดียว อยากลองทำดูไหมจ๊ะ เออไม่รบกวนคุณน้าดีกว่าค่ะ คือหนูไม่ได้มีเงินมากมายขนาดนั้น อ๋อ เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเลยจ้า น้าไม่คิดเงินจ้ะ ทำฟรีครั้งแรกไปเลย อันนี้น้าคิดโปรพิเศษสำหรับเพื่อนเคสเขานะจ้า
ด้วยความที่ปลายเป็นคนที่มีเค้าโครงความสวยอยู่บ้างแล้วขาดแค่การเติมเต็มบางจุดที่อาจจะทำให้ไม่มั่นใจในตัวเอง แม้จะบอกว่าทำอยู่ไม่กี่จุดแต่ผลลัพธ์ที่ได้ทำให้ปลายสวยขึ้นผิดหูผิดตาจนไม่มีเพื่อนในคณะคนไหนกล้าแซะปลายอีกเลย แถมนอกจากนี้ยังมีผู้ชายทั้งในคณะและนอกคณะมาชอบปลายด้วยจนเธอกลายเป็นสาวเนื้อหอมเต็มตัว เมื่อเห็นว่าปลายสวยและมั่นใจมากขึ้นแม่ของเคสจึงได้ชวนให้ปลายมาเป็นพรีเซนเตอร์ประจำคลินิกเป็นที่ดึงดูดลูกค้าให้เข้ามาใช้บริการมากกว่าเดิม แถมดูเหมือนว่าจะเป็นบันไดเบิกทางให้มีคนติดต่อมาขอให้ปลายถ่ายแบบถ่ายโฆษณาเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ความงามหลายเจ้า นอกจากนี้ยังมีคนชวนปลายมา cast โฆษณาคอลลาเจนสินค้าแบรนด์ดังอีกตัวหนึ่งซึ่งปกติจะจ้างแต่ดารานักแสดงที่มีชื่อเสียงเท่านั้น ทำให้ผู้ที่ผ่านการ cast อาจจะมีโอกาสได้เล่นหนังละครประกบคนดังจากการเล่นโฆษณาชิ้นนี้ แต่โอกาสครั้งนี้ของปลายก็ไม่ได้ง่ายเพราะมีคนสวยเก่งมีความสามารถมาคัดเลือกหลายคนอยู่เหมือนกัน
แล้วทางทีมงานจะติดต่อไปอีกครั้งนะคะ ว่าใครจะผ่านการคัดเลือก
แต่ในขณะที่ปลายกำลังจะกลับทีมงานก็เรียกเธอโดยบอกว่ากรรมการบริหารหนุ่มใหญ่อย่างกอล์ฟได้เรียกปลายเข้าไปคุยด้วย กอล์ฟแสดงออกอย่างชัดเจนว่าชอบปลายมากและอยากได้เธอมาเป็นนางเอกโฆษณาส่วนปลายเองเธอก็เห็นว่ากอล์ฟหน้าตาทั้งดีแถมยังร่ำรวยมากอีกด้วยจึงไม่ได้รังเกียจอะไรในตัวกอล์ฟ ทั้งคู่จึงพูดคุยแลกเบอร์กันแล้วแยกย้ายกันกลับเพื่ออาจจะสายสัมพันธ์กันภายหลัง และเมื่อผลประกาศว่าปลายผ่านรอบคัดเลือกไปอย่างสบายๆเธอก็ดีใจมากเธอลงทุนถอยซีรีส์จมูกใหม่และชวนให้เคสมานั่งชิลที่ร้านอาหารกึ่งบาร์แห่งหนึ่งเป็นการฉลองและขอบคุณที่เคสทำให้เธอมีวันนี้ได้
ดีใจด้วยนะ ได้ผ่านรอบคัดเลือกมาแล้ว ดื่มฉลองกันหน่อยดีกว่า ไม่เอาอ่ะ เคสลืมแล้วเหรอ ว่าเราเพิ่งถอยจมูกมาใหม่เมื่อวานเนี้ย No no ตัวนี้ดื่มได้จริงๆ เห็นสีสวยๆ แต่ศูนย์เปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์เลยนะ ลองดูดิแก
พอร้านปิดได้สักพักปลายก็ต้องเป็นคนที่หิ้วเคสออกมาเพราะคนชวนดื่มอย่างเคสกลับเป็นฝ่ายคออ่อนยวบเดินกลับคลินิก แต่ระหว่างทางนั้นเองสองสาวก็ต้องตกใจที่เห็นว่ามีรถตู้คันใหญ่ขับตามพวกเธอมาตั้งแต่อยู่หน้าผับมาจอดขวางไว้ในมุมลับสายตาคนก่อนที่ผู้ชายสามคนจะมากระชากตัวเคสที่ไม่ได้สติออกไป
ปลาย ปลายช่วยเราด้วย ปล่อยนะ นี่พวกแกจะเอาตัวเพื่อนฉันไปไหนอะ
ทว่าเมื่อรถคันนั้นลับสายตาไปปลายที่เป็นห่วงจะตามไปช่วยเคสในตอนแรกกลับมีท่าทีแสยะยิ้มสะใจเมื่อทุกอย่างเป็นไปตามที่วางไว้ตั้งแต่เริ่ม
ขอโทษนะเคส แต่โดนซะบ้างก็ดี หมั่นไส้มานานละ ขอให้สนุกนะเพื่อนรัก
จริงๆสาเหตุที่ปลายมีเคสเป็นเพื่อนแค่คนเดียวไม่ใช่เพราะไม่มีใครอยากคบหรือเข้าใกล้ แต่เพราะที่ผ่านมาปลายเล่นละครให้ตัวเองดูน่าสงสารเพราะเธอรู้จักข่าวดังมาว่าแม่ของเคสมักจะเปิดโอกาสให้คนที่ไม่มีความมั่นใจมาศัลยกรรมได้ฟรีจนคนพวกนั้นเกิดความมั่นใจจนใช้ความสวยทำมาหากินได้หลายคนแล้ว และเมื่อเคสหมดประโยชน์ปลายจึงไม่ได้มองเคสเป็นเพื่อนสนิทอีกต่อไป ส่วนผู้ชายบนรถตู้นั้นจริงๆก็เป็นคนของก๊อฟที่เขาเรียกปลายเข้าไปคุยความจริงแล้วก๊อฟสืบจนรู้ว่าปลายเป็นเพื่อนสนิทของเคส ซึ่งก๊อฟเคยตามจีบเคสอยู่นานแต่ก็ถูกปฏิเสธก๊อฟจึงหวังพึ่งใช้ให้ปลายเป็นเครื่องมือโดยแลกกับผลประโยชน์ที่ปลายอยากได้อยู่
ถ้าเธอพาคุณเคสมาให้ฉันได้แล้วก็ ฉันจะให้เธอเล่นโฆษณาตัวนี้ แล้วก็จะให้ค่ายละครติดต่อตัวเธอเข้ามา เพื่อให้เธอไปร่วมแสดงด้วย แบบนี้ดีไหมล่ะ
จะให้ฉันทำอะไรก็บอกมาได้ ยายนั่นน่ะหลอกไม่ยากมากนักหรอก
หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นปลายก็ไม่ได้เจอกับเคสอีกแต่เธอก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรยังคงไปถ่ายทั้งโฆษณาและได้มีโอกาส fitting เตรียมแสดงละครประกบกับพระเอกนางเอกดังโดยจะเปิดกล้องในเร็วๆนี้อีกด้วย ตอนนั้นเองปลายก็รู้สึกว่าจมูกที่ถอยมาใหม่นั้นเริ่มคันยุบยิบแต่ปลายก็ไม่ได้ทำอะไรเพราะต้องคีปลุกในรายการ
เห็นว่าเป็นละครเรื่องแรกในชีวิตของเราด้วยใช่ไหมครับน้องปลาย รู้สึกยังไงบ้างครับ
ตื่นเต้นมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะเป็นครั้งแรกด้วยก็คงต้องไปเรียน acting แล้วก็เรียนรู้จากเพื่อนอีกเยอะเลยค่ะ อี นี่มันอะไรอะ
แต่ขณะที่ปลายกำลังให้สัมภาษณ์กับพิธีกรนั่นเองเธอที่รู้สึกคันจมูกกับหน้าของตัวเองตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ถึงได้รู้ตัวว่าตอนนี้หน้าของเธอเหมือนกับมีของเหลวไหลออกมา แถมของเหลวนั้นยังหยดไปถูกไหล่ของนางเอกดังหลายครั้งจนเผลอโวยกลางรายการสด ด้วยความตกใจทำให้ปลายรีบวิ่งออกมาจากกลางรายการมาหลบในห้องน้ำก็พบว่าเงาในกระจก หน้าของเธอคล้ายกับมีชั้นไขมันกำลังละลายอยู่เต็มหน้าและดูเหมือนว่าจะยิ่งทวีความคันหน้าจนทำให้เธอทนไม่ไหวต้องเกาจนผิวหนังแดงไปทางหน้าเพิ่มแรงมากขึ้นจนเล็บฉีก และที่น่าสยองตามเล็บยังมีแผ่นผิวหนังแผ่นใหญ่กับไขมันลอกติดมาพร้อมกับเลือดสีแดงสดนั่นทำให้ปลายกรีดร้องสุดเสียงเหมือนคนเสียสติก่อนที่จะสลบไป
รู้สึกตัวแล้วเหรอเพื่อน แค่ไม่ต้องเกรงไปนะ เดี๋ยวยาก็ออกฤทธิ์อีกรอบแล้วแหละ
เมื่อปลายรู้สึกตัวอีกครั้งก็พบว่าร่างของเธอถูกพามาไว้ในห้องสี่เหลี่ยมคับแคบแถมยังเต็มไปด้วยกลิ่นบางอย่างที่ทั้งเหม็นทั้งแปลกในคราวเดียวกันตลบไปหมด แต่นั่นก็ยังไม่เท่าเคสที่อยู่ในชุดทำงานของศัลยแพทย์
เคท ทำไมถึงได้ คิดว่าฉันทำไมเหรอ แกคิดว่าฉันจะซึม จะเศร้า เพราะว่าถูกเพื่อนแบบแกส่งฉันไปให้ผู้ชายแก่คราวพ่อข่มขืนงั้นเหรอ ไอ้แก่นั้นมันบอกเธอหมดแล้วสินะ มีความสุขดีไหมล่ะ ไม่หรอก เพราะว่าคนที่กำลังจะมีความสุขจริงๆน่ะ น่าจะเป็นเธอมากกว่านะ
ร่างของปลายที่ถูกวางยาชาถูกเข็นเข้าไปในห้องห้องหนึ่งภายในห้องนั้นเต็มไปด้วยศพของหญิงสาวหน้าตาสวยหลายคน แม้ปลายจะรู้สึกหวาดกลัวจนอยากจะกรีดร้องออกมาสุดเสียงก็ทำได้อย่างมากแค่ดิ้นส่งเสียงในลำคออย่างหวาดกลัว เคสเล่าระหว่างทางที่มาว่าคนพวกนั้นก็คือทั้งเพื่อนเก่าของแม่และเพื่อนเก่าของเธอที่ถูกสั่งสอนด้วยการทำให้หน้าพังให้มาอยู่รวมกันที่นี่ โดยถือโอกาสได้ทั้งเก็บตัวอย่างสารบนใบหน้าและทดลองศัลยกรรมหน้าแบบต่างๆซึ่งแน่นอนว่าไม่ได้ศัลยกรรมให้สวยขึ้นเหมือนกับคนปกติ ระหว่างที่เคสกำลังเตรียมอุปกรณ์เพิ่มเติมเธอยังเฉลยว่าจริงๆวันนั้นเธอแกล้งเมาเพราะถ้าปลายฉุกใจคิดได้ก็จะจำได้ว่าเหล้าลังหนึ่งยังทำอะไรเคสให้เมาไม่ได้ส่วนแชมเปญแบบแอลกอฮอล์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ที่เอาให้ปลายดื่มต่อให้ไม่มีแอลกอฮอล์จริงๆก็เป็นน้ำที่ผสมสารบางอย่างที่ทำให้ใบหน้าของปลายแพ้หนักภายในหนึ่งอาทิตย์อยู่ดี ก่อนที่เคสจะต่อสายไปถึงใครบางคนที่ทำให้ปลายถึงกับต้องช็อกเพราะคนนั้นเป็นคนเดียวกับที่ให้ปลายหลอกพาเคสจับใส่พานส่งไปให้เพื่อแลกกับผลประโยชน์ของเธอเอง
สวัสดีค่ะคุณอากอฟ ขอบคุณนะคะ ที่ทำให้หนูรู้ว่าเพื่อนคนนี้จริงๆแล้วเป็นคนยังไง
ไม่เป็นไรลูก ดีแล้วล่ะ ที่มาขอให้อาช่วยก่อน คุณแม่เราสบายดีนะ
คุณแม่สบายดีค่ะ ช่วงนี้ยุ่งๆหน่อย จริงๆก็ต้องขอบคุณเพื่อนหนูนะคะ ที่ทำให้คลินิกมีลูกค้าเยอะขนาดนี้ และหนูจะแบ่งตัวทดลองไปให้คุณอาใช้นะคะ นี่ นี่แก แกรู้จักกับคุณกอฟ พวกแกรวมหัวกันหลอกฉัน
ที่แท้มันคือแผนซ้อนแผนที่เคสขอให้ก๊อฟเพื่อนรุ่นน้องสนิทของแม่เธอที่เพิ่งกลับมาจากดูงานที่เกาหลีให้ช่วยอีกที ที่ผ่านมาไม่ได้มีแต่ปลายเพราะไม่ว่าเคสจะมีเพื่อนสักกี่คนก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครจริงจังกับเธอเลย ทุกคนเข้าหาเพราะอยากทำศัลยกรรมจากแม่ของเธอฟรีๆเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองทั้งนั้น
ไม่มีใครหลอกเธอหรอกนะ และฉันก็รู้แค่ว่าหน้าของเธอพร้อมที่จะให้ฉันเก็บไปทำตัวโบท็อกซ์ให้ลูกค้าพอดี เคท แกอย่าทำฉันเลยนะ ฉันเป็นเพื่อนแกนะเว้ย คนก่อนๆก็พูดอย่างนี้แหละ ทั้งแซน ทั้งบิว แต่ตอนนี้พวกเขากลายเป็นเพื่อนตายของฉันแบบสมบูรณ์แล้วนะ ไอ้ที่แม่ฉีดเสริมให้เธอเข้าไปเนี่ย ก็ไขมันของพวกเขาทั้งนั้นเลยรู้ป่ะ
หลายปีต่อมาเมื่อเคสเรียนจบเธอก็มาทำงานเป็นหมอศัลยแพทย์ฝีมือดีเหมือนกับแม่ ในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าเคสจะมีหมอต้นข้าวเป็นเพื่อนสนิทคนใหม่ที่ดูจะจริงใจและไม่เข้ามาหลอกเอาผลประโยชน์จากเคสเพื่อศัลยกรรมฟรีๆเหมือนเพื่อนคนก่อน แต่ก็ต้องดูกันไปยาวๆด้วยเหมือนกันว่าต้นข้าวจะมาเป็นเพื่อนที่แสนดีจริงๆ หรือว่าเพื่อนตายเหมือนกับเพื่อนตายคนล่าสุดเมื่อหลายปีก่อนอย่างปลาย ในทุกๆวันถ้าหากว่าเคสยังไม่มีตัวอย่างสารบนหน้าของปลายให้เก็บเธอก็จะลองศัลยกรรมส่วนต่างๆตามใบหน้ากับรูปร่างของเพื่อนตายอย่างปลายเป็นการฝึกฝีมือแม้ว่าตอนนี้ปลายแทบจะถูกศัลยกรรมทุกส่วนจนแทบไม่เหลือเขาเดิมแล้วก็ตาม
ว่าไงเพื่อนรัก วันนี้ทำหน้าแบบไหนดีนะ เคท ปล่อยให้ฉันตายไปเถอะนะ จะรีบตายไปไหนอ่ะ ฉันยังไม่ได้ทำจมูกให้แกเลยนะ มามะ แกชอบทำส่วนนี้มากไม่ใช่เหรอ ฉันจัดให้ได้เดี๋ยวนี้เลย